อุตสาหกรรมปุ๋ย ผลผลิตทางการเกษตรเป็นสิ่งจำเป็นต่อการพัฒนาประเทศ เพราะนอกจากจะเป็นแหล่งอาหารแล้ว ยังใช้เป็นแหล่งวัตถุดิบสำหรับภาคอุตสาหกรรมอีกด้วย การนำปุ๋ยมาใช้ในการเกษตรเป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยเพิ่มผลผลิตให้สูงขึ้น ประเภทของปุ๋ย ปุ๋ยหมายถึงสารที่ใส่ลงในดินเพื่อให้ปลดปล่อยธาตุที่เป็นอาหารแก่พืช โดยเฉพาะธาตุไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียม ซึ่งพืชยังขาดอยู่ให้ได้รับอย่างเพียงพอ ช่วยให้พืชเจริญเติบโตงอกงามและให้ผลผลิตสูงขึ้น โดยทั่วไปแบ่งปุ๋ยออกเป็นสองประเภทคือ ปุ๋ยอินทรีย์และปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยวิทยาศาสตร์ ปุ๋ยอินทรีย์ เป็นปุ๋ยธรรมชาติที่ได้จากการเน่าเปื่อยผุพังของซากสิ่งมีชีวิต ตัวอย่างปุ๋ยอินทรีย์ได้แก่ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยพืชสด ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ และวัสดุเหลือใช้จากโรงงานอุตสาหกรรมบางชนิด ปุ๋ยชนิดนี้เมื่อใส่ในดินซากสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นจะค่อยๆสลายตัว และปล่อยธาตุให้เป็นอาหารของพืช หรือธาตุออกมาช่วยทำให้ดินร่วนซุยสามารถดูดซับน้ำและปุ๋ยได้ดีขึ้น แต่ข้อเสียคือปุ๋ยอินทรีย์แต่ละแหล่งจะมีปริมาณหรือสัดส่วนของธาตุอาหารของพืชไม่แน่นอน และถ้ามีในปริมาณน้อยต้องใช้ปุ๋ยปริมาณมาก จึงจะเพียงพอต่อความต้องการของพืช ปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยวิทยาศาสตร์ เป็นปุ๋ยที่ได้จากการผลิตหรือสังเคราะห์จากแร่ต่างๆ หรือเป็นผลพลอยได้จากโรงงานอุตสาหกรรมบางชนิด ซึ่งจะมีธาตุอาหารหลักที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช ได้แก่ ธาตุไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม และสามารถปลดปล่อยให้พืชแก่ง่ายและรวดเร็ว จึงใช้ปรับปรุงธาตุอาหารในดินให้เพียงพอและเหมาะสมสำหรับความต้องการของพืชที่ปลูก ปุ๋ยเคมีแบ่งออกเป็นสองประเภทได้แก่ 1. ปุ๋ยเดี่ยวหรือแม่ปุ๋ย 2. ปุ๋ยผสม
ปุ๋ยเดี่ยว หรือปุ๋ยแม่ เป็นสารประกอบที่มีธาตุอาหารของพืชอยู่หนึ่งหรือสองธาตุเป็นองค์ประกอบ และมีปริมาณธาตุอาหารของพืชคงที่ เช่น ปุ๋ยยูเรีย และปุ๋ยแอมโมเนียซัลเฟต มีไนโตรเจนร้อยละ 46 และ 20.5 โดยมวล ตามลำดับ ปุ๋ยโพแทสเซียมไนเตรต มีโพแทสเซียมคิดเป็นปริมาณของไดโพแทสเซียมออกไซด์ร้อยละ 46 และไนโตรเจนร้อยละ 13 โดยมวล ปุ๋ยผสม เป็นปุ๋ยที่ได้จากการนำปุ๋ยเดี่ยวแต่ละชนิดมาผสมกัน เพื่อให้ได้ปุ๋ยที่ได้มีสัดส่วนของธาตุอาหารไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียมตามต้องการ เช่น ปุ๋ยสูตร 18-18-18 ประกอบด้วยไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียม อย่างละ 18 ส่วน และมีตัวเติมอีก 46 ส่วน ให้ครบ 100 ส่วน ปุ๋ยไนโตรเจน ปุ๋ยไนโตรเจน เป็นปุ๋ยเคมีที่มีธาตุไนโตรเจนในรูปของสารประกอบชนิดต่างๆ เช่น แอมโมเนียมซัลเฟต แคลเซียมไนเตรต แอมโมเนียมไนเตรต และยูเรีย ปุ๋ยแอมโมเนียซัลเฟต เตรียมได้จากปฏิกิริยาระหว่างแก๊สแอมโมเนียกับกรดซัลฟิวริก ดังสมการ ส่วนปุ๋ยยูเรีย เตรียมได้จากปฏิกิริยาระหว่างแก๊สแอมโมเนียกับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ที่อุณหภูมิประมาณ 180 ถึง 210 องศาเซลเซียส และความดัน 140 ถึง 250 บรรยากาศ จะได้แอมโมเนียมคาร์บาเมตเกิดขึ้น ต่อจากนั้นแอมโมเนียมคาร์บาเมตจะสลายตัวได้ยูเรียกับน้ำ ดังสมการ ปุ๋ยไนโตรเจนทุกชนิดใช้ธาตุที่เป็นอาหารหลักของพืช คือ ธาตุไนโตรเจน ซึ่งช่วยให้พืชเจริญเติบโตได้ดี มีลำต้นและใบแข็งแรง สามารถสร้างโปรตีนได้อย่างเพียงพอ ปุ๋ยฟอสเฟต การผลิตปุ๋ยฟอสเฟต เริ่มจากการนำหินฟอสเฟตมาผสมกับทรายและโซดาแอช แล้วเผาที่อุณหภูมิ 1,000 ถึง 1,200 องศาเซลเซียส ประมาณ 2 ชั่วโมง จะเกิดปฏิกิริยาดังสมการ นำสารที่ได้จากการเผาเทลงในน้ำเพื่อทำให้เย็นลงทันที จะได้สารที่มีลักษณะพูนเปราะและบดให้ละเอียดได้ง่าย สามารถใช้เป็นปุ๋ยฟอสเฟตที่ให้ฟอสฟอรัสได้ถึงร้อยละ 27.5 โดยมวล จึงเป็นวิธีหนึ่งที่นำหินฟอสเฟตมาใช้อย่างคุ้มค่า ปุ๋ยฟอสเฟต เป็นปุ๋ยเคมีที่ให้ธาตุฟอสเฟตในรูปของสารประกอบของฟอสเฟต ช่วยสร้างเสริมการเจริญเติบโตและความแข็งแรงของพืชทั้งส่วนราก ลำต้น ใบ ตลอดจนการออกดอกออกผล ปุ๋ยโพแทช ปุ๋ยโพแทช คือปุ๋ยเคมีที่มีธาตุโพแทสเซียมเป็นองค์ประกอบ ปุ๋ยชนิดนี้นิยมบอกความเข้มข้นเป็นค่าร้อยละโดยมวลของโพแทสเซียม ในสมัยก่อน แหล่งของปุ๋ยโพแทชได้จากขี้เถ้าจากเตาถ่าน หรือจากการเผากิ่งไม้ใบไม้ และเศษเหลือของพืช ประเทศไทยมีแหล่งแร่โพแทชเป็นจำนวนมากในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในรูปของแร่คาร์นัลไลต์และแร่ซิลวาไนต์ ซึ่งใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตปุ๋ยโพแทชชนิดต่างๆ เช่น โพแทสเซียมคลอไรด์ โพแทสเซียมซัลเฟต โพแทสเซียมไนเตรต และโพแทสเซียมแมกนีเซียมซัลเฟต ปุ๋ยโพแทสเซียมคลอไรด์ผลิตได้จากการนำแร่ซิลวาไนต์มาบดให้ละเอียดแล้วทำให้บริสุทธิ์ โดยละลายแร่ในน้ำที่มีอุณหภูมิประมาณ 90 องศาเซลเซียส เติมสารละลายไนโตรเจนคลอไรด์อิ่มตัวลงไป กรองแยกโคลนและตะกอนออก ระเหยน้ำเพื่อให้สารละลายมีความเข้มข้นมากขึ้น จึงทำให้โพแทสเซียมคลอไรด์ตกผลึก แยกผลึกออกแล้วอบให้แห้ง จะได้ปุ๋ยโพแทสเซียมคลอไรด์ตามต้องการ โพแทสเซียมเป็นธาตุอาหารหลักที่จำเป็นต่อพืชมาก ทำให้ผนังเซลล์ของพืชหนาขึ้น สร้างภูมิต้านทานโรค และเป็นตัวเร่งให้เซลล์ทำงานได้ดีขึ้น ถ้าพืชขาดโพแทสเซียม จะทำให้มีปริมาณแป้งต่ำกว่าปกติ ผลผลิตลดน้อยลง ขอบใบมีสีซีด ลำต้นอ่อน แคระแกน และเมล็ดลีบ
ปุ๋ยผสม ปุ๋ยผสมได้จากการนำปุ๋ยไนโตรเจน ฟอสเฟต และโพแทชมาผสมรวมกันเพื่อให้ได้สัดส่วนของธาตุอาหารพืชตามที่ต้องการ วิธีผลิตมีสองลักษณะคือ 1. การผลิตเชิงผสม 2. การผลิตในเชิงประกอบ จากการศึกษาอุตสาหกรรมปุ๋ยและอุตสาหกรรมอื่น ๆ ที่ได้กล่าวมาแล้ว เป็นการนำหลักการทางเคมีมาใช้พัฒนาทรัพยากรธรรมชาติให้เกิดประโยชน์สูงสุด อย่างไรก็ตามผู้ผลิตและผู้บริโภคจะต้องช่วยกันระมัดระวังไม่ให้เกิดปัญหาต่อมวลมนุษย์และสิ่งแวดล้อม เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจากการสรุปเรื่องอุตสาหกรรมปุ๋ยที่กล่าวมาเบื้องต้น หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนจะเข้าใจและได้ประโยชน์จากคลิปนี้ พวกเราขอขอบคุณและสวัสดีครับ